Kom här då.
อยากช่วยพ่อจ้า <laughs> แล้วปะเนาะมื้อนี้
Så.
พ่อจะดูดฝุ่นแล้วอยากช่วย อ๋อ วะ ทำได้ด้วยเก่งจังเลย
Där är fina skräp.
โอ้โห จุลินดูไว้นะ ดูพี่ทำ <laughs> อยากมีส่วนร่วมจ้าตัวเล็ก โซ
Du måste ta överallt. Man kan inte smita runt. Man måste göra så här.
สอนลูก
Så.
ดูดฝุ่น
Så tar man
น้องอยากช่วย
där.
<laughs> โอ้
Så.
เก่งจังเลย
Fortsätter där.
Ja. Hej, hej, hej!
<laughs> ค่อยๆทำ วะ โอ้ย พ่อกับแม่
Så.
สบายเลย
Ner och moppa där också, Jasmin.
Pappa Julie.
จุลิน
Jasmin, där. Måste på där. Måste ta moppa där också.
แต่ว่าเนาะมันนี่เนาะ
Ta här uppe på den här.
<laughs> พ่อจะทำนั่นแหละ แต่ว่าลูกอยากจะช่วย อยากจะช่วยไปหมด
Så. Så där under den där stolen där.
ก็เลยเป็นคุณครูสอนเลยทีนี้ โอ้ ดิยาสมิ น
Så, det räcker. Under där också, under den där blomkrukan där.
ฮะ
Under där också.
ข้างล่างอะลูก ข้างในใต้โต๊ะ ชีวิตคุณพ่อ โอ
Så.
้
Kan du ta under den också. Under den där byrån också.
น่า รัก
Under där.
ใต้โต๊ะด้วย โซโอเค
โอ้ยสติ๊กเกอร์
พี่จัสมิน3ขวบจะ4ขวบแล้ว ขยับอันนั้นอีก
Inte klar under där, Jesper. Det ligger skräp kvar där.
น่ารัก
Måste ta ordentligt.
ฝึกไว้ ฝึกไว้ โอ้เก่งค่ะ <laughs> น้องดูไว้นะ ยูรินทิตาคันเยี่ยมปะพี่ยัสมิน
Där. På den sidan också. Där vet du.
โอ้ย
Nu blir det skräp.
<laughs> คุณครูได้ทำเองเป็นบางช่วง คุณครูก็ต้องเอาน้องด้วย
Ja, det är lika så.
Så Duktig Jasmin. ดูแม่ ทำอย่างนี้ก่อน ทำทีละเล็กน้อยอย่างเงี้ย อันนู้นทำเอง
Då var det ju liksom i smuts och så fastnade det i mina fötter.
โอ้เก่งจังเลยค่ะ What? Jasmin är duktig. So อ่ะดึงอ่ะใช่ ดึงมายาวๆเลย ดึงมายาวๆสุดทางนี้เลย โอ้เก่งจังเลยพี่ ทำช่วยพ่อกับแม่เก่งจังเลยค่ะ มาให้รางวัลมาหอมแก้มหน่อยให้รางวัล เก่งมากค่ะ ป๊าป๊าหอเยี่ยมป๊าป๊าคันซิตาออมทิตา นอนรอเลย นอนรอเลย มีคนช่วยนอนรอเลยป๊าป๊า easy เลยป๊าป๊ามีคนช่วย นั่งดูอย่างเดียวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Jag kan hjälpa dig lite, Jasmin. Mm.
ได้ไหม
ไหนอ๋อ คันบลทิตาดูเฉยๆเขาไม่ให้ช่วย โอ้ดุกติ๊ก จะพามาแอบดูคนทำความสะอาดบ้านทุกคน
Ja. Håller på att göra rent inne på toaletten.
ทำความสะอาดบ้าน ลูกถามว่าพ่อทำอะไร พ่อก็เลยว่าทำความสะอาดห้องน้ำป๊าป๊าทำความสะอาดห้องน้ำ
Nej, jag har inte ner mina.
ห้องของเล่นค่ะ
Det är så mycket grejer så jag går på städa.
คนทำความสะอาด อ๋อ <laughs> ไม่ช่วยแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ
ไม่หนูเหนื่อย
เมื่อยแล้ว ก็เลยให้พ่อทำ โอ้โห เหนื่อยแล้วก็เลยให้ป๊าป๊าทำ โอ้โห วันหยุดสุดหรรษา วันหยุดอยู่บ้านของป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าน่ารักมากเลยค่ะ วันหยุดสุดหรรษา ทำความสะอาดบ้าน
ที่คันเดอินเตอร์โก
ทำความสะอาดห้องให้ลูกสาวด้วยค่ะ ยางได้แหละแต่ว่าอยู่ อันนี้เป็นแนวหัดยางได้หนู ปวด
Oj. Mm.
Den här träna gå. Du kan gå, du kan. No, du kan leka. Kör. Brum, brum, brum.